สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พามาล่อชมบ้านจงเจริญ ตำบลหนองสะโน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายเลยนะครับ ที่ติดกับเขตอำเภอเดชอุดม ฝากคลิปนี้ไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนครับ บ่ว่าจะอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่ต่างประเทศ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์กันมาหลายๆเด้อครับ ฝากคลิปนี้ ผ่านสื่อออนไลน์ให้พี่น้องได้รับชม ได้เห็นหน้าบ้านหน้าเรือนเจ้าของก็พอมีแรงสู้ต่อ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮา มีส่ำนี้ อยู่กินส่ำนี้ แต่ก็บ่ได้ลำบากเดะล่ะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับ
ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาน่าชม เขื่อนยางลำดม สุขสมเมื่อลมผิวผ่านข้าวปุ้นสาว เจ้าเก่าผู้คนกล่าวขาน หลักเมืองศูนย์รวมดวงมานคือถิ่นสถานเคารพบูชา แก่งอีเขียวให้ได้มาเที่ยวสุขใจ สายทานเย็นใส หล่อเลี้ยงพฤกษ์ไพรพื้นป่า ช่องตาอู ช่องภูลาวไทยไปมา ภาพเขียนโบราณหลังคา บอกความเป็นมาเมื่อห้าพันปี บุญทริกบ้านเฮา ถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญาเล่าขานตำนานความดี ภูหินด่าง เส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลี ความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภู ฝอยลมทิวเขาน่าชมตระหง่าน แดนหญิงงามผ้าทอหัตถกรรมจักสานแหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่านสืบเป็นตำนานแดนถิ่นบัวขาว บุญทริกบ้านเฮา ถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญา เล่าขานตำนานความดี ภูหินด่างเส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลีความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลมทิวเขาน่าชม ตระหง่าน แดนหญิง งามผ้าทอหัตถกรรมจักสานแหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่านสืบเป็นตำนานแดนถิ่นบัวขาว ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาน่าชม เขื่อนยางลำโดมสุขสมเมื่อลมพลิ้ว ผ่านข้าวปุ้นสาวเจ้าเก่าผู้คนกล่าวขาน หลักเมืองศูนย์รวมดวงมานคือถิ่นสถานเคารพบูชา แก่งอีเขียวให้ได้มาเที่ยวสุขใจ สายทานเย็นใส หล่อเลี้ยงพฤกษ์ไพรพื้นป่า ช่องตาอูช่องภูลาวไทยไปมา ภาพเขียนโบราณล้ำค่าบอกความเป็นมาเมื่อห้าพันปี บุญทริกบ้านเฮาถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญาเล่าขานตำนานความดี ภูหินด่างเส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลีความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลมทิวเขาน่าชม ตระหง่าน แดนหญิงงามผ้าทอหัตถกรรมจักสานแหล่งผู้คนชนโดมไหลผ่านสืบเป็นตำนาน แดนถิ่นบัวขาว บุญทริกบ้านเฮาถิ่นเก่ารุ่งเรืองนานมา พระธาตุนางพญาเล่าขานตำนานความดี ภูหินด่างเส้นทางหินงามหลากสี หมอกขาวปุยปานสำลีความงามที่นี้เหมือนแดนสวรรค์ ถิ่นบัวขาวบุญทริกบ้านเฮาสุขสม ขึ้นภูฝอยลมทิวเขาน่าชม ตระหง่าน แดนหญิง งาม